เจริญในธรรมจะมีแต่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพจะนำจีวรวรรคซึ่งเป็นสิกขาบทที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บัญญัติเรื่อง นิสสัคคิยปาจิตตีย์เอาไว้ในสิกขาบทที่สี่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสว่าภิกษุใช้นางภิกษุณีที่ไม่ใช่ญาติให้ซักให้ย้อม จีวรที่ตนเองใช้ ต้อง นิสสัคคิยปาจิตตีย์ สาเหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพื่อที่จะให้ พระภิกษุที่ใช้จีวร ต้อง ซักด้วยตนเองไม่ใช้ ให้คนอื่นซัก หรือเป็นภาระต่อ คนอื่น ที่ พระพุทธเจ้าบัญญัติว่า ใช้ให้ผู้ที่ ซักที่ไม่ใช่ญาติ เป็นอาบัตินิสสัคคิยปาจิตตีย์นั้น ผู้ที่นอกเหนือจากญาติทีนี้ญาติเนี่ยคือใครบ้าง ก็มีทวดปู่ย่าตายายพ่อแม่ลูกหลานเหลน ของพระภิกษุอย่างนี้เป็นต้น นี่คนอื่นนอกจาก ญาติแล้ว พระพุทธองค์ตรัสห้าม ใช้ให้คนเหล่านั้นซัก ทีนี้เรื่องก็มีอยู่ว่า พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ เชตวัน มหาวิหาร ก็มี พระอุทายีใช้ให้ ภิกษุณีที่ เป็น อดีตภรรยาเก่า ให้ ซักผ้า ปรากฏว่า ผ้าที่พระอุทายีให้ภิกษุณีที่เป็นภรรยาเก่าไปซักนั้นนะ ติดน้ำอสุจิ เมื่อนางภิกษุณีได้กลิ่นน้ำอสุจิก็เอา อสุจิที่ติดที่ผ้า ไปป้ายที่ อวัยวะเพศของตน ปรากฏว่า นางภิกษุณีนั้นตั้งครรภ์ ก็เป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นมาทันทีทันใด ว่า ทั้งชาวบ้านก็ โจษจันนินทาว่าร้าย ทั้ง ภิกษุทั้งหลายก็ตั้งข้อรังเกียจ เมื่อเรื่องทราบถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็จึงบัญญัติห้าม ไม่ให้ภิกษุ เอาผ้าที่ตนเองใช้ก็คือผ้าไตรจีวรนั่นแหละไปให้คนอื่นซัก นี่เป็นสิกขาบทที่ญาติโยมสมัยปัจจุบันนี้ก็คงจะไม่นึกไม่ฝันเพราะว่าญาติโยมเนี่ย บางทีบางคนบางท่านก็ศรัทธาหรือว่า จะมีอะไรแอบแฝงก็แล้วแต่ ก็จะมาบริการมา รับใช้พระภิกษุ ซัก ผ้าจีวรให้บ้างอย่างนี้เป็นต้น อาตมาภาพก็นำมาเผยแผ่ให้โยมได้รับทราบว่าการทำอย่างนั้นนะ พระพุทธเจ้าได้ตรัสห้ามเอาไว้แล้ว ในจีวรวรรคข้อที่สี่ว่า ภิกษุใช้นางภิกษุณีที่ไม่ใช่ญาติให้ซักให้ย้อม จีวรที่ตนเองใช้ ต้องอาบัตินิสสัคคิยปาจิตตีย์ อาตมาภาพก็นำมาเผยแผ่เพื่อให้ญาติโยมจะได้ไม่เป็นบาป แล้วก็พระก็จะได้ไม่ต้องอาบัติ นิสสัคคิยปาจิตตีย์นั่นเอง อาตมาภาพนำมาเจริญพร